PTT ราคานี้น่าเข้าหรือเปล่านะครับหุ้น PTT เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ใครหลายๆคนนะครับรู้จักเนาะทำเกี่ยวกับพลังงานเนาะน้ำมันนะครับซึ่งตอนนี้ราคามันแบบหลายๆคนเนี่ยเห็นราคามันลงมันน่าเข้าหรือเปล่าหรือว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์กราฟตัว PTT กันนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าราคานี้มันจะมีแนวโน้มเป็นยังไงจะไปทางไหนต่อนั่นเองนะครับ เปิดกราฟมานะครับเราก็จะเห็นนะฮะตัว PTT เนี่ยตอนนี้นะครับ ราคาเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมได้ไลฟ์นะครับแล้วก็ให้แผนเข้าไปนะครับให้แผนเข้าไปนะครับสำหรับคนที่เก็งกำไรนะครับให้เข้าที่ 3.75 นะครับตอนนั้นเนี่ยราคาเนี่ยเพิ่งเบรกกรอบนี้ขึ้นไปนะ break trend line นี้ขึ้นไปปุ๊บผมให้เข้าเลย 3.75 เพราะเบรกปุ๊บย่อลงมารับที่ 3.75 นะครับเพื่อทำกำไรนะครับปรากฏว่าราคาขึ้นไปเท่าไหร่ 3.39.5 ใช่ไหม 39.5 นะครับแล้วก็มีการลงต่อเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย แผนนี้เนี่ยเราต้องลบไปแล้วนะครับใครที่เข้าไปกะเก็งกำไรเห็นไหมคุณได้กำไรเนี่ยคุณต้องเป็นไง ถ้าสายเก็งกำไรเหมือนเจอเหตุการณ์เมื่อกี้ถูกไหมผมให้เข้าที่จุดนี้เนาะ ถ้าคุณเล่นเก็งกำไรคุณต้องมีแผนแล้วนะครับ จุด นี้เนาะที่ให้เข้าไปเนี่ยนะครับถ้าคุณเล่นเก็งกำไรเนี่ยคุณต้องมีการกันทุนแล้วนะถูกไหมเข้าไป 37.5 นะครับไปที่ราคาหุ้นไปที่ 39.5 แล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้ขายเนี่ย นะครับราคาลงมาเกือบเท่าทุนเนี่ยคุณต้องวางแผนกันทุนถูกไหมถ้าใครเล่นเก็งกำไรนะครับคนเก็งกำไรจะรู้กันดีถูกไหมว่าเราซื้อปุ๊บ ถ้าหุ้นลงไม่ถึงจุด stop loss ก็ไม่ขายแต่ถ้าเกิดหุ้นขึ้นไปปุ๊บเราจะแบ่ง take profit ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ชัวร์มันจะขึ้นหรือเปล่าเราก็ตั้งกันทุนไว้ถูกไหมว่าราคามันเท่าไหร่ถึงจะกันทุนนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่รู้กันแล้วเนาะในสายเก็งกำไรนะครับซึ่งน่าจะนะครับถ้าใครขายไปก็น่าจะได้กำไรประมาณ2บาทต่อ1หุ้นหรือ1บาทกว่าๆนะครับตรงนี้เนาะนะครับได้กำไรกันไปประมาณ 4% เนาะ 3% 4% นะครับตรงนี้เนาะเห็นไหมได้เร็วมากเลยนะประมาณวัน2วันเองนะครับกำไรแล้วนะครับ 3% 4% นะครับซึ่งถ้าเกิดใครไม่ได้ถือคุณก็ต้องกันทุนถูกไหมกันทุนคืออะไรนะครับ ขายหุ้นในราคาเท่าเดิมนะครับหรือแพงกว่า1ช่องก็ได้แล้วแต่คุณนะครับคุณอาจจะขายในราคาเท่าเดิมติดลบค่า VAT นะครับค่า tax นิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับดีกว่าขาดทุนหนักนะครับ ซึ่งประเด็นตอนนี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยนะครับหรือใครมีหุ้นอยู่เรามาดูแผนกันนะว่าตัว PTT เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับเนี่ยเราตี trend line ใช่ไหมตี trend line แบบนี้นะครับซึ่งหุ้นเนี่ย มันเนี่ยนะครับมันต้องเบรก ย่อแล้วก็ขึ้นต่อถูกไหมมันไม่ควรจะย่อลงมาแบบนี้แล้วการย่อลงมาแบบนี้เห็นไหมตัว trend line ตรงนี้นะครับทำหน้าที่เป็นแนวรับถูกไหมพอราคาลงมาแตะ trend line ที่เป็นแนวรับจริงๆเนี่ยถ้าให้สวยเนี่ย ช็อตเนี่ยที่ย่อมาแตะเนี่ยมันต้องมีการ rebound ขึ้นต่อแล้ว นะครับให้โอกาสมันอีกรอบไหมเนี่ยให้ฉันให้โอกาสแกอีกรอบนะแกต้อง rebound ขึ้นต่อได้แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าเป็นไงราคาลงมาแตะ trend line ปุ๊บ หลุดเฉยเลยเห็นไหมหลุดตรงเนี้ยช็อตเนี้ยหลุดมา37เลยหลุด trend line มาแล้วนะครับเราจะไปยังไงต่อนะครับเนาะ เรามาดูกันว่าจะไปยังไงต่อนะ ตอนนี้นะครับในเมื่อราคาหลุด trend line มาแล้วนะครับแสดงว่า trend line ตรงนี้เราใช้ไม่ได้แล้วถูกไหมราคามันหลุดมา2รอบแล้วนะครับใช้ไม่ได้แล้วนะครับใช้ไม่ได้แล้วนะครับใช้ไม่ได้แล้วนะลบไปก่อนนะครับ เราจะมาใช้แนวรับแนวต้านเก่ากันนะครับเนี่ยแนวรับเก่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ 36.75 กับ 35.75 ใช่ไหม2แนวนี้นะครับ2แนวนี้นะครับให้ราคามันรับอยู่นะครับแล้วก็มีสัญญาณการกลับตัวโอเคไหมให้มันรับอยู่แล้วมีสัญญาณการกลับตัวนะครับ เดี๋ยวผมเช็คสัญญาณการกลับตัวนิดนึง นะครับให้มันรับอยู่นะและมีสัญญาณการกลับตัวนะครับตอนนี้นะครับยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับมีแนวโน้มจะลงต่อด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ถ้าเรามองแค่ตัวนี้นะ มองลงต่อเลยนะครับลงต่อเลยนะครับไม่แน่ใจว่าจะลงถึงไหนนะครับไม่ใช่คำว่าไม่แน่ใจว่าจะลงถึงไหนสิต้องพูดว่าลงต่อนะครับแต่ให้แนวรับที่มันอาจจะเด้งขึ้นเนี่ยให้2แนว 36.75 กับ 35.75 นะครับเดี๋ยวเรามาดู time frame เล็กกัน นะครับเพื่อ forecast เนาะ Time frame เล็กเนี่ยเป็นไงครับมี new low เนาะราคามี new low เรื่อยๆเลย นะครับมี new low นะครับเนี่ยจุดที่มันไม่สวยเนี่ยอย่างที่คุณเห็นเมื่อกี้เนาะ อย่างที่คุณเห็นเมื่อกี้ แม้ราคาเป็นไง มี new low เนาะถ้าคุณตี trend line เนี่ยเห็นไหมราคามีจุดต่ำสุดใหม่เลยนะครับแสดงว่ายังไม่ได้เป็นขาขึ้นนั่นเอง นะครับจุดนี้นะครับถ้าใคร วางแผนจะเข้าซื้อนะครับคุณรอเลยนะครับ 36.75 กับ 35.75 นะครับว่ามีการกลับตัวไหมมีสัญลักษณ์การกลับตัวไหมนะครับ หรือถ้าใคร นะครับ ถือหุ้นอยู่นะครับแล้วติดดอยเนี่ยนะครับคุณก็สามารถไปดูพื้นฐานได้นะตัว PTT ก็พื้นฐานน่าจะดีอยู่ นะครับก็ลองคำนวณ Margin of Safety กับวางแผนการซื้อหุ้นดูนะครับว่าคุณควรจะถัวที่ราคาเท่าไหร่นะครับคำนวณได้จาก Margin of Safety เลยนะครับซึ่งสำหรับสาย VI เนี่ยนะครับ Margin of Safety เนี่ยสามารถเรียนได้ในคอร์ส SVI นะครับทักไลน์มาถามแอดมินได้นะครับว่ารายละเอียดคอร์สเป็นยังไงนะมีโปรโมชั่นอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับจะเป็นในคอร์ส SVI นะครับแต่ถ้าเกิดสายเก็งกำไรเนี่ยนะครับก็เรียนในคอร์ส STO ได้นะครับ Super Trader Online Master Class นะครับถ้าใครเนี่ยอยากลองเรียนดูก่อน นะครับอยากมีพื้นฐานแน่นๆนะครับ ลิงก์ข้างบนนะฮะผมจะใส่คลิปวิดีโอนะครับความรู้มากมายเลยนะครับในการวิเคราะห์หุ้นนะครับให้ทุกคนได้เรียนนะครับสามารถกดเข้าไปเรียนฟรีๆกันได้เลยนะครับไปลองเรียนกันดูก่อนนะครับสำหรับใครที่ติดดอยสาย VI เนี่ยนะครับแบบซื้อแล้วติดดอยซื้อแล้วติดดอยเนี่ยนะครับแล้วอยากจะเก็บหุ้นนะเรา VI แต่ไม่เคยซื้อหุ้นได้ซื้อหุ้นแบบถูกๆได้สักทีอ่ะนึกไหม รู้อะนะว่าหุ้นตัวนี้มันดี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 นะครับซื้อทีไรมันก็ลงซื้อแล้วลงหรือบางทีซื้อไปโอ้โหอยู่บนดอยอะนะครับนะฮะเราจะมีการวางแผนซื้อหุ้นแนว VI ยังไงนะครับให้ เราเนี่ยไม่ติดดอยและให้ หุ้นยิ่งตกเรายิ่งได้กำไรนะครับจะมีสอนอยู่ในคลาส SVI Super Value Investment นะครับลงทุนมือใหม่สู่มืออาชีพนะครับถ้าใครอยากเรียนคอร์สนี้นะครับ ทักไปหาแอดมินได้นะครับแอดมินจะบอกรายละเอียดคอร์สนะครับพร้อมโปรโมชั่นนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับกดแชร์เนี่ยผมว่ามันสำคัญมากเลยเพราะ บางทีเนี่ยคุณรู้แหละ นะครับคุณฟังวิเคราะห์ไปเนี่ยเฮ้ยแนวโน้มมันจะไปอย่างนี้อย่างนี้นะ บางทีเนี่ย 2-3 วันข้างหน้าคุณอาจจะลืมแล้วคุณอยากกลับมาดูการที่คุณกดแชร์ไว้หน้า Facebook ของคุณเนี่ยคุณกลับมาดูได้เลยไม่ต้องมานั่งพิมพ์ชื่อเพจนะครับชื่อเพจก็ยาวๆนะครับนะฮะมันจะทำให้คุณเนี่ยย้อนกลับมาดูได้นะคุณชอบคลิปไหนของผมนะคุณแชร์ไว้หน้าเพจตัวเองแชร์ไว้หน้า Facebook ตัวเองได้เลยนะครับเพราะคุณจะย้อนกลับมาดูได้นั่นเองนะไม่ต้องเสียเวลารื้อหานั่นเองนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ